สวัสดีครับ มาพบกับบอยชาโคอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery สาขาพระประแดงนะครับ วันนี้นะครับบอยจะพามาดูอีกหนึ่งคันครับ ที่ลูกค้าถามมากันเยอะเหมือนกันนะครับ ที่ว่าเป็น cab นะครับ แล้วก็เป็น4x4ด้วยหรือขับ 4 นั่นเอง ว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ว่าบอยจะพาไปดูรุ่นอะไร รบกวนนะครับ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องบอยด้วยกัน จะได้มีรถมารีวิวให้ลูกค้าดู ไปดูกันเลยครับว่าเป็นรุ่นอะไร ด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น XLT นะครับ ตัวนี้จะเป็น Open Cab นะ ลูกค้าถามมาว่า Cab 4 Wheel เรามีไหมมีนะครับ ตัวนี้เป็น XLT 4x4 ที่เป็นเกียร์ธรรมดานะ ถ้าเป็น cab เราจะไม่มีเกียร์ออโต้ที่เป็น 4x4 นะ มีแต่เกียร์ธรรมดา รุ่นนี้จะราคาอยู่ที่ 87,000 บาทนะครับ มาพร้อมกับแรงม้า 160 แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ 6 สปีดนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ 6 สปีดด้วย แล้วก็ CC ของรถตัวนี้เป็น 2.2 นะ โอเค มาดูกันว่าเราได้แปลงอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ เห็นได้ชัดเลยครับด้านหน้านะครับ ผมได้แปลงเป็นตัวหน้า F150 Spider นะครับ ตัวหน้า F150 Spider จะมีความโดดเด่นที่กระจังหน้าที่มีค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ซึ่งทำให้ดูเป็น ทรงอเมริกามากขึ้นนะครับ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวหนังสือนะครับที่เป็น FORD ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนสีได้ หรือลูกค้าอยากให้เป็นสีดำแบบนี้ก็แจ้งมานะครับ หรือจะเป็นสีขาวสีแดงแจ้งบอยมาได้ครับ พร้อมกับไฟสิวตัวนี้นะครับ3จุด ไฟสิวตัวนี้เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้เช่นกันนะครับ จะเป็นสีขาวแบบนี้ หรือจะเป็นสีเหลืองก็ได้ลองแจ้งบอยมานะครับ มาดูอีกด้านหนึ่งก็คือในเรื่องของไฟตัดหมอกตัวนี้เรามีให้แล้วลูกค้าไม่ต้องติดเพิ่มนะครับ ถัดขึ้นมาในเรื่องของโคมไฟตัวนี้บอยก็มีการครอบไฟหน้าให้เพื่อเพิ่มความคมของดวงตานะครับ สเปคของตัวไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะ เป็นไฟหน้าอัตโนมัติด้วย ตัวนี้มีความปลอดภัยแล้วก็ตัวท็อปค่อนข้างที่จะครบเลยใช้งานดีด้วยครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นในเรื่องของสกู๊ปนะครับสกู๊ปยอดฮิตก็คือสกู๊ปฟิตนะครับสกู๊ปฟิตตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของรูปสัญลักษณ์นะครับ ก็จะมีแรดแบบนี้ หรือบางท่านเห็นเป็นม้าก็ได้ หรือเป็นกระทิงก็ได้ ตัวรูปสัตว์ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ จะเป็นสีแดงหรือสีอะไรที่ลูกค้าต้องการแจ้งมาให้บอยได้เลยนะครับ ตัวนี้บอยสามารถเปลี่ยนสีได้เช่นเดียวกัน ด้านข้างนะครับก็จะมีในเรื่องของคิ้วล้อนะครับ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อแบบไม่มีหมุดนะ การยึดติดของคิ้วล้อตัวนี้เรายึดติดกับตัวหมุดตัวเดิมนะครับ ด้านข้างตัวเดิม ลูกค้าไม่ต้องกลัวหลุดนะ บางท่านคิดว่าติดแล้วจะหลุดไหมตัวนี้ไม่หลุดแน่นอนครับ เราจะติดด้วยกาว 3M แล้วก็เก็บงานอย่างดีด้วยซิลิโคน ตัวนี้หนึบๆเหนียวๆแล้วก็ติดอยู่นานด้วยนะครับผม มาดูสเปคแม็กยางกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นแม็กขนาดขอบ 16 นิ้วนะครับ รัดกับยาง Monster AT All Terrain ตัวนี้เราสามารถลุยได้ทั้งถนนดำและถนนลูกรังนะ ขนาดยางตัวนี้ก็จะเป็น 265 70 R16 นะ ลูกค้าสามารถเลือกยี่ห้อยางได้ด้วย ที่ไม่ต้องเพิ่มตังค์นะ ก็จะมีในเรื่องของ Maxxis Hankook แล้วก็ Monster แบบนี้นะครับ ลูกค้าลองเลือกมาแล้วแจ้งบอยมานะครับ ด้านข้างก็ในเรื่องของสติกเกอร์ สติกเกอร์เรามีให้เลือกมากกว่า 30-40 ลาย หรือลูกค้าจะเลือกมาให้บอยดีไซน์แปะก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าเลยจะช่วยกันตกแต่งก็ได้นะยินดีนะครับผม ตัวนี้ก็เลือกเอา อันนี้เป็นลายที่ลูกค้าเลือกจากที่บอยส่งไปนะ ด้านข้างนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ในเรื่องของเบ้ากันรอย ตัวนี้ก็จะเป็นเบ้ากันรอยเพิ่ม เพื่อไม่ให้มันเป็นรอยเนาะ <laughs> ส่วนใหญ่อะก็จะมีในเรื่องของเล็บแหวนไปทำให้เบ้าตัวนี้เป็นรอยก่อน อันนี้บอยก็ครอบให้นะครับ ด้านบนในเรื่องของคิ้วกันสาดเนาะ ตัวนี้เราก็มีให้ เพราะว่ารถทุกรุ่นของทางฟอร์ดนะครับจะไม่มีคิ้วกันสาดให้นะครับ เราก็ติดเพิ่มให้ 4 ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนนั่งคนขับหรือเบาะแคปเราติดให้ครบนะครับ ด้านบนจะเป็นในเรื่องของราวหลังคา ราวหลังคาตัวนี้จะเป็นแบบดำล้วนนะครับ แล้วก็ติดแบบกาว 3M ยิงเลือกซิลิโคนด้วยนะ อันนี้เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเป็นอะไรความเสียหายกับตัวรถไหมตัวนี้ไม่มีนะครับ เราติดเพื่อความสปอร์ตและสวยงาม บอยไม่แนะนำให้ไปรัดของนะ โอกาสมันจะหลุดนะครับ แต่ถ้าติดแบบนี้รับรองไม่หลุดอยู่ได้ยาวๆเลย ด้านท้ายนะครับ เสริมความแกร่งความหล่อขึ้นมาในเรื่องของ roll bar เหล็กแบบแขนยาวนะครับ เป็นแบรนด์ Outlander นะครับ ตัวนี้นะครับมีข้อดีในเรื่องของการใช้งานถึงด้านหลังได้เลย ลูกค้าสามารถพาดของและรัดของถึงด้านหลังได้เลยนะครับ จะไม่เหมือนรุ่นกันก่อนที่มีแต่ช่วงด้านหน้านะ อันนี้ยาวให้ถึงด้านหลังนะครับ อนาคตลูกค้าสามารถไปอัปเกรดใส่ตะแกรงสัมภาระก็ได้ เพราะตัวนี้เรามีรูใส่ตะแกรงสัมภาระให้ลูกค้าด้วยนะครับ ในเรื่องของสเปคเชื้อเพลิงบ้างละกันนะครับ สเปคเชื้อเพลิงของ Ford ตัวนี้เราจะเติมเป็นดีเซลนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง B7 B10 B20 แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับ สะดวก B ไหนใส่ B นั้นนะ ส่วนสเปคในเรื่องของการบรรทุกนะครับ Ford สามารถบรรทุกได้ 1.3 ตัน หรือว่าตัน 5 ก็ยังไหวนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้มากกว่านั้นบอยแนะนำให้ไปเสริมแหนบเอานะ ก็จะบรรทุกได้ 2-3 ตันไปเลย มาดูที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีครอบไฟหน้าแล้วก็ต้องมีครอบไฟท้ายด้วยนะครับ ไฟท้ายของ Ford ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของเป็นไฟท้ายที่มีขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยวหรือไฟถอยทำให้เวลาคนขับตามหลังเนี่ยเห็นเราชัดเจนนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวเลย แล้วก็ในเรื่องของเบ้ากันรอยแบบมีดาบ อันนี้ลูกค้าบางท่านบอกว่าไม่เอาดาบก็ได้ไหมได้เลยครับ ก็เอาตัวนี้ออกเลย ก็เหลือแค่เบ้าตัวนี้ ลูกค้าดีไซน์ได้นะ ช่วยๆกันแต่งไป ส่วนด้านหลังนะครับในเรื่องของกันชนท้ายเหล็กจริง ๆ แล้วนะครับกันชนท้ายของตัว XLT เรามีมาให้อยู่แล้ว แต่อันนี้เพื่อให้รับกับตัว roll bar เหล็กนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นแบรนด์ ของ Outlander เหมือนกัน แล้วก็เป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับ อันนี้เขาเรียกเป็นกันชนท้ายเหล็กแบบแขนโอบนะ เพราะว่าด้านข้างตัวนี้นะครับเขาจะมีในเรื่องของการโอบนะครับ เวลาลูกค้าถอย จะได้ป้องกันด้านข้างการเฉี่ยวชนได้ด้วยนะ อันนี้มีข้อดี อันนี้ขายดีมากนะครับ พร้อมกับห่วงลากสีแดง ห่วงตัวนี้เราก็สามารถทำสีได้นะ ลูกค้าอยากได้เป็นสีแดงแบบนี้ หรือเป็นสีดำหรือสีอะไรลูกค้าแจ้งมานะครับ อันนี้นะครับตัว XLT เราจะมีในเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยหลังอยู่แล้วนะครับ มีทั้งหมด 4 จุดให้เลยเซ็นเซอร์อันนี้นะครับบอยถอดมาจากของเดิมของโรงงานนะทำให้ในเรื่องของการถอยหลังก็จะมีความแม่นยำสเปคแม่นยำมากขึ้นนะครับ โอเค จบแล้วท้ายคลิปนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจอยากได้ขับ 4 เฟี้ยวๆหล่อๆแบบนี้นะครับ ไปใช้งานนะครับ ลองติดต่อมาหาบอยดูนะครับ ในช่องทางเดี๋ยวบอยจะแปะ ID Line ไว้ให้ หรือจะโทรมาที่ 064-593-0055 ก็ได้นะครับ หรือง่ายๆเลยทั้งสองอย่างจะคุยกันรู้เรื่องนะ วันนี้นะครับบอยชาโคที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery จบการรีวิวเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ